ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องแป้งอีกแล้วนะคะ รอส่งมอบอีกแล้วนะคะ คันที่สองของเดือนนะคะ รุ่นนี้นะคะขายดีนะคะ กระบะยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาถูกมากค่ะ คุณลูกค้า จากพาราน้องเขาปกติ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท น้องแป้งขายคันนี้นะคะ ลูกค้าพร้อมส่งมอบนะคะ เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ น้องแป้งขายจริงๆนะคะ คันนี้แต่ว่าลูกค้านะคะไม่อยากเอาแต่งนะคะหล่อๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ไฟหน้าของตัวนี้ก็จะเป็นไฟ C-cam นะคะ คุณลูกค้าไม่ได้แต่งอะไร แล้วก็ไฟช่วงล่างตัดหมอกก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบเดิมจากโรงงานเลย ส่วนล้อแม็กของเขานะคะ ล้อแม็กก็จะมาขนาดที่ขอบ สิบเจ็ด สองห้าห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ หนึ่งเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ ลูกค้าก็ไม่ได้แต่งอะไรดูเรียบหรูหล่อแบบนี้นี่เอง แต่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้านท้ายเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่เอกลักษณ์โดดเด่นด้านท้ายลูกค้าขอตูดที่สวยงามแค่นั้นนั่นเองจะเป็นไฟท้ายแบบ Wildtrak นั่นเองนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็น C-cam เหมือนกันนะคะทำให้โดดเด่นด้านท้ายเหมือนขับ Wildtrak นั่นเองนะคะ น้องแป้งแถมฟรีให้ลูกค้าเลย เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้าถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้รถราคาถูกๆแบบนี้เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีที่ไหนคะ สี่ประตู แถมเป็นรถฟอร์ดด้วยนะคะ โทรหาน้องแป้งนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า สอง สี่ หก ย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า สอง สี่ หก เดี๋ยวน้องแป้งไปส่งมอบก่อนนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวมาให้รับชมกันใหม่นะคะ ว่าคันที่สามของแป้งของเดือนจะเป็นรุ่นอะไร
นี่นะคะรุ่น XLS นะคะ DBL นะคะ สี่ ประตูนะคะ ขายเพียงราคา เจ็ดห้าเก้า ค่ะ สไลด์ยางแนบมาส่งที่โชว์รูมนะคะ พร้อมส่งมอบให้พรุ่งนี้นะคะหล่อๆแบบนี้เลย ขนาดไม่แต่งเดิมๆยังโคตรเท่เลยอ่ะ ดูดิ ใครอยากได้นะคะ รีบทักด่วนนะคะ รถมีจำนวนจำกัดนะคะ สวยมากเลยไฟท้ายแบบ Wildtrak ด้วยนะคะ เดิมๆก็หล่อมากๆเลยนะคะ เพียงในราคา เจ็ดห้าเก้า นะคะ ขายจริงทำจริงนะคะ ขายจริงทำจริงอนุมัติเมื่อวานนะคะ วันนี้จะรับรถแล้วนะคะ
เริ่มครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับขนเงินขนทองครับ